นักจึกคึกให้แอนเลยมือนี่ นะเบิ่งผลงานน้ำกันพี่น้องเบิ่งดูพุ่น เราพี่น้อง นักจึกคึกคือเก่ามันมันพี่น้องผมมือนี่ <laughs> คุณ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่รักหักแพงสู้ผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้พ้อกันนี้แล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาพ้อกันผิดแปลกแหวกแนวไปจักหน่อยพี่น้องผม มาพ้อกันย่ำเช้าๆนะครับก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจงานประจำพี่น้องผม พาพี่พาน้องเข้ามาใส่ตุ้มกุ้งนะครับนี่ ตุ้มกุ้งเอามานำหกหลังพี่น้องผมเนี่ยหกหลัง ที่มาใส่อ้อมสระนี้ไว้ครับใส่ย่ามเว้นล่องเบิงพี่น้องมันสิเข่าบ่ แต่ว่าคนบ้านป่าไปล่องมาทีนึงแล้วมันเข่าอยู่นะครับผมมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องเข้ามา ใส่ถิ่มไว้หกหลังเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องผมหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเสร็จสิ้นภารกิจนาทีงานประจำย่ำแรงๆพี่น้องผมพาพี่พาน้องเข้ามาติดตามยามรุ่นเบิ่งน้ำกันมันที่โซกที่หมันไปใส่ผ้าแรงบ่พี่น้องผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติคาดหวังอีหยังก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อใดหมันเนี่ยค่อยได้กินเมื่อใดบ่หมันก็แห้วไปตามระเบียบมันละพี่น้องผม <laughs> เอามื้อนี้กลับมาพี่น้องเฝ้าไปเฮ็ดงานครับเฝ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมามาจุ่มกันไว้เลยพี่น้องนี่หลังแรก เดี๋ยวลงไปป้าหญ้านี่แหละครับหลังแรกครับผม ไปครับ เอ้ย หาอยู่หากินกับธรรมชาติ แบบคนบ้านป่าพี่น้องหาอยู่หากินแบบคนบ้านนอกครับ ความสุขไผความสุขมันเนาะพี่น้องเนาะ มักจังไดกับปั้นแต่งหาเอาครับ เออ เอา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  มักจังไดกับปั้นเอาหาเอาพี่น้องผมคนบ้านป่ามักจังซี่ล่ะครับเนี่ย มักหาอยู่หากินจังซี่ล่ะมันมีความสุขเด้พี่น้องผม ความสุขไผความสุขมันนะครับอู้ มันหมานมันหมาน เอาหุ่มไว้จักหน่อย เอาหญ้าหุ่มไว้จักหน่อย เอ้า ไปเฝ้าไปเฮ็ดงานพี่น้องผม หลังนี้เอาลงไว้นี่ละพี่น้องนี่ หลังที่สองหลังที่สองเอ้าพี่น้องผม หาอยู่หากินกันไปเนาะครับเนาะ อยู่กับธรรมชาติหากินกับธรรมชาติครับ สวยแล้วสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปเหตุการณ์เหตุงานกับท่องกันครับ นี่แหละความสุขของคนบ้านนอกพี่น้องผม เหตุงานไปนำเวลาว่างก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันจังซี่ล่ะพี่น้อง เอา บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะความสุขไผความสุขมันนะครับ หาอยู่หากินกันไปครับ เอาหลังที่สองหลังที่สองมันหมานเด้อมันหมาน เอาไม้มาบังไว้จักหน่อยก่อน โอ้ มัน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  บังไว้บังไว้พี่น้องผม น้ำไม่ขี่ขโมยมาพ่อครับ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะย่านขี่ขโมยมาพ่อไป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  หลังที่สามหลังที่สามพี่น้องผม หลังที่สามมาจุ่มลงไว้นี่แหละครับ หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ จากมันสีหมานบ่หมานคนบ้านป่าก็บ่รับประกันเด้อครับเด้อ <laughs> ว่าหมายนี่ก็บ่เคยมาจากเทียนะครับ เอาลงไว้นี่ละ มื้อใดหมานค่อยมีแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ่หมานก็หากินแนวใหม่ก่อนครับ เอา มื้อนี้คิดว่ามันสิหมานอยู่ดอก บ่พอเป็นให้เป็นขาดแต่ตี เอาเอาเอาเดี๋ยวคนบ้านป่าหาอีหยังบังไว้จักหน่อยก่อนพี่น้องผม บังไว้เพราะมันเป็นโฮมนะครับเพราะมันเป็นโฮมเป็นเหอะ เพราะมันเป็นตามี แนวมาอยู่มาส้นนะครับ ไปไปพี่น้องผมมานี่ หลังที่สี่หลังที่สี่พี่น้องผม เอาลงไว้นี่ละ โอ้สวยแล้วสวยแล้วบ่แม่นเขาเฮ็ดงานหนีจากระบบป่านนี้พี่น้องเอ้ย เอามันหมานเด้อมันหมาน ผู้ละยามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ยามแรงๆจะได้มาติดตามยามรุ่นน้ำกันนะครับ เอา พอที่ได้มีแนวไปใส่ผ้าแรงกินบ่เอาคนไม้นี่บังไว้จักหน่อย กันขี่ขโมยกันขี่ขโมย มาลักมาจกนะครับ บ่แน่เด้อพี่น้องเอ้ย การหาอยู่หากิน คนมักง่ายมันก็มักง่ายเด้ เห็นแล้วก็ยกเบิ้งป้อแป๊บเลยเด้อันนี้แห้งเที่ยวง่ายๆบัดนี้ เอาไปไปพี่น้องผม ฟ้าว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 พี่น้องผม ไว้ใต้ห่มไม้หลังนี่ หมงงามๆหมายงามๆครับ เอามาหกหลังครับมันนี่มาหกหลัง เอาอีหยังอีกคือนุ่มเนี่ยโอ้ยบักกระจับ มันดืดมันดึงไว้อีหยังเนี่ย เอาหาอยู่หากินกันไปพี่น้องผมมักไผ่มักมันเนาะครับเนาะ คนมันปลาที่จุ่มลงไว้นี่ละหลังนี่ เอามันหมานเด้อ โชคให้มัน มีแนวอยู่แนวกินผู้ละมือแรงมืออื่นผู้ละจิมาเบิง หาแนวบังไว้จากน้อยก้นพี่น้องผม อืม อืม ก็ได้ปกเป็นห่มเป็นเงา บังไว้ เอา หาอยู่หากินกันแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบคนบ้านป่านะครับ อืม ได้การมานี่พี่น้องเอ้ยไปมานี่ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายพี่น้องผม เอาหลังสุดท้ายเอาลงนี่แหละครับ สุกๆมันหมานเด้อ พออยู่พอกินก็เอาละ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เอา จุ่มลงไว้มองเป็นแปดนี่รถบ่ต้องมีหยังปลุกหยังบังดอกบัดเหนียว ชึบ เอา มันหมานเด้อมันหมานเด้อ เอาเขาไว้นี่ละ คือบังจังน้อยบ่พี่น้อง เดี๋ยวคนบ้านป่าไปหาเนี่ยมาบังจังน้อยก่อนเด้อครับเด้อ บังไว้เพราะมันเป็นโฮมเป็นปกเนาะครับ ภาษาบ้านคนบ้านป่าเอิ้นว่าปก เพราะมันเป็นปกนี่เอาใบนี่ปกไว้เนี่ย เอ๊บเนี่ย เอ๊บนั่น แม่ สูตรไผ่สูตรมันเนาะครับสูตรไผ่สูตรมันพี่น้องผมการหาอยู่หากินนะครับ อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่ของคนบ้านป่านะครับสำหรับมื้อนี้ใส่ตุ้มไปหกหลังพี่น้องผม นี่เลาะไปนี่แหละครับ มือแรงเด้อพี่น้องเด้อ มือแรงนะครับมาติดตามยามรุ่นน้ำกันนะครับผมว่ามันสีโศกสีหมานบ่นะครับผม การหาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะคาดหวังอหย่างก็บ่ได้ดอกมื้อใดหมานก็ได้กินเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อใดบ่หมานก็เรียบร้อยแห้วพี่น้องผมไปวันนี้คนบ้านป่าที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนครับผมสวยแล้วครับ ไปหาเบิ่งน้ำกันยามแรงนะครับเด้อ ทักทาย เอฟ ซี ที่รักฮักแพงทุกผู้ทุกคนยามแรงๆอีกเชื่อนั่งพี่น้องผม นะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่งานประจำพี่น้องผมเลิกการเลิกงานเป็นที่เรียบร้อยครับ วังเศร้าหันมาใส่ตุ่มกุ้งไปหกหลังพี่น้องผม นะครับ วันนี้เลิกการเลิกงานแล้วได้เวลาไปติดตามยามรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องผมนี่ ใส่ไว้หมายทั้งหลังนี่มื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆพี่น้องผมจังซี่แหละครับบรรยากาศในเกาหลีครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องมื้อเช้านี่ยังแดดอยู่ดีๆอยู่พี่น้องผม พอตกบ่ายสี่บ่ายหาโมงแรงมาฝนตกจ้อยครับคนบ้านป่าก็จำเป็นต้องได้ออกมาเอาพี่น้องผมนี่หมายว่าอยู่ข้างหลังนี่ ใส่เข็มไว้หกหลังคิดว่ามันสีหมานอยู่พี่น้องผมเนาะครับเนาะใส่ไว้เบิดมือเบิดเว้นไปพี่น้องผมฝนตกฝนลิ้นครับ ไปเก็บเอา ไปกู้เอาก่อนมันมาน้ำกันพี่น้องผม หลังแรกหลังแรกพี่น้องผมหลังแรกครับผมมาลุ้นครับ เบิ่งเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ยฝนตกฝนตกพี่น้องผม อยู่ทางไหนนี่ โอ้ย เต็มแต่อีหวกพี่น้องผมเบิ่งเอานี่ เอ้ยฮวกเกาหลีพี่น้องผมโอ้เบิ่งเอา สี่ตัวกินเอี่ยมครับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง พี่จกไหมพี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำกันก่อนครับ โอ้ โคตรโคตรแท้บัดนี้ เบิ่งเอาพี่น้องผม อีหวกกบด้วยครับเดือนนี้นะฮวกกบเกาหลีครับ ป๊าดโดนมาเข่าโพดเข่าโพดแท้บัดนี้ โอ้ มีแต่หวกอย่างเดียว โอ้ เอาพี่น้องผม เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มสรุปผลงานกันเนาะครับเนาะ เบิ่งแน่พูด มีแต่หวก ไปไปไปพี่น้องผมมันจะเคลื่อกันเบิดอยู่บ่ หลังที่สองหลังที่สองพี่น้องผม ลุ้นน้ำกันหลังที่สองครับผม โอ้ หนักจึกคึก โอ้ โอ้ ทั้งหวกทั้งป่าพี่น้องผม ทั้งหวกทั้งป่าพี่ โอ้ เขาโคตรเขาโคตรให้บัดนี้ โคตรโคตรบ่พี่น้องผมพี่ ทั้งหวกทั้งป่าครับเขาน้ำกัน โอ้มัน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  นะคนบ้านป่าว่าแล้วมันไปมันมันพี่น้องผม แจ้งแป้งครับผม หาอยู่หากินแบบคนบ้านป่านะพี่น้องผม นี่ละบ้านนอกของแท้ครับผม ความสุขไปความสุขมันครับหากินไปหากินมัน เอ้าบอกแล้วมันหมานพี่น้องผมมันหมาน ป๊าดโดดโดดอ่อนซ้อนพี่น้องผม โดนโดนได้ครับโดนโดนได้คนมันปลาอ่อนซ้อนนะครับผม ไปครับผมหลังที่สามครับ ลุ้นน้ำกันหลังที่สามพี่น้องผมโอ้พี่ เป็นปมผู้ใดหนีมาใส่ไว้เขาเตะบักหอยพี่น้องผม ปล่อยมันก่อน ที่โจนมันครับ มาหลังที่สามมาลุ้นน้ำกันพี่น้องผม เอามาสองหลังมาหันมันมันแล้วครับ โอ้ย โอ้โหหลังไหนก็ได้พี่น้องเลย หลังนี้หวกครับผมหวกหวกหวก โอ้ย จะแมนพูดแมนโคพี่น้อง นี่อีหวก ตะปูเมื่อพี่ครับ ให้เบิ้ง พี่ แม่นเบิดนี่ ไปเฮ็ดหยังกินนี่ ซ้ำปอปลาโคน้อยบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องผม เอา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  เออ กำลังปรุงขาเอา เบิ่งกุ้งกระตัวบางไงพี่น้องผม โอ้ยไปแต่อ่อนซ้อนกุ้งครับพี่ กล้ามบักไงครับผมเอา นี่ละหาอยู่หากินกับธรรมชาติครับผมหมานแล้วครับมื้อนี้มันหมาน โอ้ยฝนกระตกมาแห้งแล้วพี่น้องฝนกระตกเพราะฝน สามหลังก็ถือว่าหมานแล้วครับ เอาใส่ไปในถุงนี้ อยู่ในถุงนี้ ไปไปพี่น้องผมฝนมาแห้งแล้วครับ จังซี่แหละครับหาอยู่หากินกับธรรมชาติแบบคนบ้านป่าพี่น้องผมหากินแบบคนบ้านนอกคอกหน้าของแท้ครับผม เนาะครับเนาะคนบ้านป่าก็มักแบบนี้คือมันมีความสุขพี่น้องผม ก็แม่นบางคนฝนตกลิ้นๆแบบนี้ก็นอนห่มผ้าเบื้องหนังอยู่เฮียนหมดแล้วเนาะครับเนาะแต่คนบ้านป่าออกมาผัวมาเลาะแบบนี้คือความสุขความสุขของคนบ้านป่าพี่น้องผมนี่หลังนี่อยู่นี่มั้ย มึงมาลุ้นน้ำกันมีหัวกวาวแล้วเด้อเฮ้ย งู เฮ้ย งู เฮ้ย โอ้ตกใจเบิดพี่น้องเลย เมื่อขดอยู่ยังนี่บ่นี่ พุ่นพุ่นไปพุ่นแล้วพุ่น โอ้เจ้าแมนจับออกข้องูพี่น้องผมบางนึงนี่ มาขดอุ้มลุ่มอยวน ขดไม่นี่วันนี้แหม โอ้ยตกใจเบิด โอ้ยหลังไหนกับเขาแต่หวกแต่หวกพี่น้องเลย พี่ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงนะหวกนะ เออถูก เอาเอาเอา ผมแม่นที่ได้เอาหวกกันไปออมกินแรงพี่น้องผม บ่แพ้กันคือกันล้าหลังนี้ก็ได้คุณ เอาเก็บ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  ไปไปไปพี่น้องผมบัดนี้ โอ้ฝนก็ตกดีแท้ ไปครับ มามาลุ้นหลังนี้น้ำกันพี่น้องผมลุ้นหลังนี้น้ำกันครับผม โอ้บ่ได้ หลังบางหันพวกงูต้องเอาไม้เคลียร์บางคนครับ อันตรายครับอันตราย ปลอดภัยครับปลอดภัย โอ้หลังนี้ไฟแน่บ่มีหวกหลายพี่น้องเลย หวกพวกเขาหลายครับ เอา พอได้การอยู่ครับนี่ ฝนก็ตกดีแท้ๆ <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังเนาะ เพราะมันลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินกันไป โอ้กุ้งอีปลาเขาพอสมควร หวกได้มาสองสามตัว ไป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 พี่น้องผม หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายพี่น้อง อย่าไปอยู่เด้อ เออ มันมัน โอ้ มันต้นกุ้งตัวบักไงพี่น้องเลย มาทางนี้บอกเคยมีหัวกุ้งหลายครับผม แต่ว่าหลังที่สองมันป่าเขานัก อีหัวกันนักคือกัน เย้พี่น้องผม ไปไปไปคนบ้านป่าที่ไปสรุปแต้มสรุปตัวให้เบิ้งน้ำกันวันนี้พี่น้องผม โอ้จังพี่น้องเอ้ย นักจะคึก ให้แอนเลยมือนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ มาคนบ้านป่าที่สรุปแต้มสรุปโตให้เบิ้งน้ำกันพี่น้องผม เทใส่ถุงก่อนเนาะครับเนาะมันค่อยเห็นชัดเห็นคักเห็นแน่เนาะพี่น้องเนาะมา เบิ้งน้ำกันจะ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 เลยครับมื้อนี้มันสิหมานปะไดพี่น้องคนบ้านป่าที่สรุปแต้มสรุปโตให้เบิ้งน้ำกันพี่น้อง เทใส่ถุงนี่แหละครับ เนี่ย เอาเอาหลังมันหมานมาเทก่อนพี่น้องผม หลังไหนพี่ โอ้ยเขาคักเขาเนี่ยพี่น้อง หวกเครื่องหนึ่งครับกุ้งเครื่องหนึ่ง <laughs> เอาหวกก็เอาพี่น้องผมหวก เดี๋ยวที่ขัดมันออกขัดปล่อยมันครับ นี่ละหาอยู่หากินแบบคนบ้านป่าพี่น้องผม โอ้ย โคตรโคตรหลังเดียวก็ได้พี่น้อง อัญญา บอกเลยงานนี้ว่าอัญญะครับ อุ้ย เบิ้งพี่น้องผมโอ้ให้พี่ให้น้องเบิ้งน้ำกันจ้าๆนะครับ เอา พี่น้อง คุณหวกกระทองกันครับ เบิ้งหวกบันนี้ คุณ ใหญ่กว่าโป้มืออีกเต็มหวกกัน โอ้คิดจังไดเราหวกนี่ เอาไปปล่อยบ่ เฮ้ เอาเอาเอาสรุปแต้มสรุปโตกันก่อนพี่น้องผม จะได้หน่อยได้หลายปานใด คิดว่ามันมันแล้วมื้อนี้ มันมันโอ้ยหวกจังอันนี้ก็ได้ มีหอดแมงตับเต่า มาธรรมดาแมงตับเต่าก็หลาย เอ้ามื้อนี้มือของคนบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องผม มือหมานอีกแล้ว เบิ่งกุ้งนู่นนี่ พุ่น กล้ามมันว่าสิไปเฮ็ดหยังกิน โอ้หวกแม่ <laughs> หวกอาญะพี่น้องเอ้ย อะ โอ้ย มีแต่อีหวกกว่านี้ ต้องได้มันไปปล่อยลงหม่องเก่าได้อีหวกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอ่อนซ้อนกุ้งกับนั่นตัวบักแง่บักแง่ เดี๋ยวเที่ยเบิดคนบ้านป่าเสี่ยวหวกไปปล่อยลงหม่องเก่ามันเด้อครับเด้อ ว่าหวกนี่ มันหลายเสียเหลือเกินครับกินบ่ไหว หวกไงครับ สี่ตัวอิ่มเลยล่ะครับหวกเกาหลีนี่ สิล่ะพี่น้องผมหาอยู่หากินแบบคนบ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะความสุขไผความสุขมันความสุขคนบ้านป่าก็ได้ออกมาขอมาลอยจังซี่ล่ะ ใครจะว่าจะเป็นบ้ากระช่างหัวหามันเนาะ เนี่ย ทั้งกุ้งทั้งหอย โอ้อัศจรรย์แท้มือนี่ เออ คุณ อันนี้ก็บ่แม่นหน่อยๆเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย <coughs> อู้จังๆมือนี่ มันมัน เอาโดดออกแล้วไปแล้วเป็นตัวเป็นขาเราก็มีพี่น้องเลย <laughs> โอ้ทุกรูปแบบมือนี่ มวนปึ๊ด หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เดี๋ยวให้พี่ให้น้องมาเบิ่งน้ำกันจะจะจัดจัดอีกเทื่อนึงครับผม เอ้ย เอา หกหลังเทออกมาเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าอีหวกมาหลายแท้บัดนี้ พุ่น เอาเอาเอามาเบิ่งผลงานน้ำ อ่ะเบิ่งผลงานน้ำกันพี่น้องเบิ่งดูพุ่น เต็มแต่อีหวกมันเป็ดจังไดนี่ <laughs> พี่น้องผมเอาป่าก็พอได้อยู่ได้กินครับนี่ ทั้งป่าทั้งหอยครับ โอ้แต่ว่าส่วนหลายหวกจังขนาดพี่น้องผมพุ่น อีกุ้งกับก้ามบักไงบักไงครับ เอาเห็นกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคนบ้านป่าสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นักจึกคึกคือเก่ามันมันพี่น้องผมมือนี่ <laughs> คุณ เทั้งป่าเทั้งหวกเทั้งกุ้งเทั้งหอย โอ้มันกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องผมเอา คนบ้านป่าสิไปปล่อย เอาหวกนี่ปล่อยนะครับเอาหวกปล่อยลงน้ำคือเก่านะครับนี่ อันนี้เป็นหวกกบเด้อพี่น้องเด้อนี่หวกกบนะครับหวกกบเกาหลี ให้มันเป็นตูเนาะพี่น้องเนาะที่ได้กินตูใหญ่มันนะครับ เดี๋ยวคนบ้านป่าจะไปเลือกหวกนี่ปล่อยนะครับเอา คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่รักแพงทุกผู้ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามีค่าเข้ามารับชมคนบ้านป่านะครับผม ก็เอาไว้พ้อกันไม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะคนบ้านป่าที่พาไปเฮ็ดไปทำอีหยังนั่น ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณครับคนบ้านป่าเอาหวกไปปล่อยก่อนพี่น้องผมเกี่ยวเมื่อบ้านเจ็บป่ากับกุ้งครับ